ความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่อาโซกาได้แผนที่ดวงดาวมาแล้วเธอตั้งใจจะช่วยซาบีนเพื่อค้นหาเอสลาโดยที่ซาบีนนั้นสามารถไขความลับของแผนที่ได้แต่ทว่าเธอก็ถูกดอยและชินชิงแผนที่ไปได้ทำให้พวกเขาจะต้องออกตามล่าแผนที่กลับคืนมาส่วนทางด้านของมอร์แกนตอนนี้เธอกำลังวางแผนเพื่อที่สร้างไซออนยานอวกาศขนาดใหญ่เพื่อที่เดินทางไปตามหาจอมพลทอนสวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Disney Plus อย่างอาโซกาใน EP ที่ 3 และ 4 กันแล้วนะครับถ้าแฟนๆ Star Wars ชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ระหว่างการเดินทางไปยังพิกัดของไซออนตอนนี้ครับซาบีนกับฮูแยงกำลังฝึกซ้อมการต่อสู้สำหรับการเป็นเจไดครับแต่ทว่าด้วยความที่เธอไม่ได้ต่อสู้มานานก็ทำให้ฝีมือของซาบีนนั้นตกไปบ้างเธอทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อาโซกาก็เข้ามาบอกว่าทักษะการต่อสู้ของเจ้ามาจากชาวแมนดาลอร์แต่แค่นั้นมันยังไม่พอสำหรับการเอาชนะศัตรูหรอกเธอจึงเข้ามาช่วยฝึกซ้อมให้โดยที่เธอนั้นให้ซาบีนปิดตาเอาไว้เพื่อที่ฝึกการควบคุมพลังครับเพราะว่าตอนนี้ซาบีนนั้นเป็นเจไดฝึกหัดที่ไม่มีพลังซาบีนจะต้องฝึกสมาธิให้ได้ ตัดภาพมาที่เฮราเธอเข้าร่วมการประชุมกับสภาพร้อมกับรายงานการโจมตียานขนส่งเฮราจึงบอกว่าตอนนี้พวกมอร์แกนนั้นกำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นเพื่อค้นหาจอมพลทอนเฮรานั้นจึงขอกองกำลังครับเพื่อที่ตามสืบต้นตอของเรื่องนี้แต่ว่าสภาก็ไม่เห็นด้วยพวกเขาคิดว่าจอมพลทอนนั้นตายไปแล้วและเฮรานั้นกำลังจะใช้ทรัพยากรไปกับสิ่งที่สูญเปล่าสมุหานายกก็บอกว่าฉันจะคุยกับพวกเขาก่อนแล้วจะแจ้งกลับไปหลังจากที่ประชุมเสร็จแล้วเจสันก็ได้เข้ามาถามแม่ของเขาว่าจริงหรือเปล่าที่น้าซาบีนได้เป็นเจไดเจสันก็บอกอีกว่าผมก็อยากจะเป็นเจไดเหมือนกัน ตัดภาพมาที่อาโซกากับซาบีนทั้งสองครับเข้ามาคุยกันเรื่องที่ซาบีนนั้นยังใช้พลังไม่ได้อาโซกาก็บอกกับลูกศิษย์ของเธอไปว่าพลังนั้นมันมีอยู่ในสิ่งที่มีชีวิตอยู่แล้วแต่การฝึกและความมุ่งมั่นเท่านั้นที่กำหนดสิ่งสำเร็จของคน หลังจากนั้นซาบีนก็ลองฝึกพลังครับแต่มันก็ไม่สำเร็จหลังจากนั้นเฮล่าก็ได้ติดต่อกลับมาแจ้งว่ารอบนี้เฮล่าไม่สามารถไปกับพวกเธอได้แล้วรวมถึงกองกำลังยานสนับสนุนด้วยและระหว่างนั้นพวกเขาก็มาถึงยังกลุ่มดาวเดแนบทำให้การสื่อสารครับถูกตัดขาดไปและระหว่างนั้นพวกเขาก็ถูกกองยานของซินครับเข้ามาตามล่าอาโซกาจึงสั่งให้ซาบีนไปคุมปืนท้ายยานกองยานของซินนั้นเข้ากระหน่ำโจมตียานของอาโซกาซาบีนจึงช่วยยิงสกัดยานเอาไว้ได้ครับแต่ทว่าซินก็ไม่ยอมเธอกับกองยานนั้นก็ตามไล่ล่าพวกเขาจนกระทั่งอาโซกาก็พบเข้ากับสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่มันเป็นวงแหวน hyperspace ครับอาโซกาจึงขับยานเข้าไปใกล้ยานไซออนมอร์แกนที่เห็นว่าตอนนี้ยานของอาโซกาได้เข้ามาถึงเขตเธอแล้วมอร์แกนครับจึงสั่งการให้ยิงเลเซอร์โจมตียานของศัตรู ระหว่างนั้นฮูแยงก็ได้ทำการดูดบันทึกข้อมูลครับของยานไซออน และในตอนนั้นพวกเธอก็ถูกโจมตีจนทำให้เกราะพลังนั้นเหลือไม่มากแล้ว หลังจากนั้นยานของอาโซกาก็ถูกยิง และนั่นก็ทำให้เจ้าหุ่นฮูแยงครับพังไปด้วย ทำให้อาโซกาจะต้องออกไปหลอกล่อยานของชินเอาไว้ เพื่อให้ซาบีนครับซ่อมยานของพวกเขาให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม หลังจากที่ซ่อมยานเสร็จ พวกเธอก็บินยานเข้าไปหลบในดวงดาวซีโทสก่อนที่จะเจอเข้ากับวานดวงดาวอย่างเฟอร์กริวสิ่งมีชีวิตที่หายสาบสูญไปพร้อมกับจอมพลทรพวกเธอจึงหลบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในป่าครับ หลังจากนั้นเจ้าหุ่นฮูแยงก็กลับมาใช้งานได้ปกติ พร้อมกับได้ข้อมูลของไซออนมาแล้วทำให้พวกเขารู้ว่าตอนนี้ยังพอมีเวลาครับ ที่จะหยุดยั้งมอร์แกนในการสร้าง hyperdrive ตัดภาพมาที่เบลัน หลังจากที่ทราบว่าพวกอาโซกานั้นหนีเข้ามาในดวงดาวนี้ เขาจึงสั่งการให้ลูกน้องครับออกตามล่ายานของอาโซกาหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำการซ่อมยานครับ และระบบสื่อสาร ซึ่งในตอนนี้ยานฟูคัมก็กลับมาใช้งานไม่ได้ อาโซกาที่ได้ข้อมูลมาจากฮูแยงว่าที่นี่ครับมีฐานของพวกมันที่เอาแผนที่ไป อาโซกาก็บอกว่าตอนนี้พวกนั้นได้แผนที่ไปและเครื่องที่สามารถช่วยพาพวกมันไปได้ทำให้พวกเขาจะต้องเลือกสักทางใดทางหนึ่งครับ ในการทำลายแผนที่ดวงดาวครับ เพื่อที่หยุดยั้งไม่ให้พวกมันนั้นออกตามหาจอมพลทอนได้ นั่นก็เท่ากับว่าพวกเขาก็หมดโอกาสที่จะตามหาเอสลาด้วย สิ่งนั้นก็ทำให้ซาบีนลังเลใจครับ พวกเขาจึงทิ้งให้ฮูแยงนั้นซ่อมยานอยู่ด้านนอก ซึ่งในตอนนั้นมันก็มีหุ่นดรอยของพวกมอร์แกนครับ หาที่ซ่อนของยานอาโซกาได้ ส่วนทางด้านของชิน เธอได้เข้ามารายงานว่า ตอนนี้พวกเราพบยานของพวกมันแล้ว เบลันจึงสั่งให้จัดการกับพวกนั้นไปซะ ซึ่งต่อมาครับฮูแยงก็ถูกเข้าโจมตี เขาได้ทำการส่งสัญญาณไปให้กับโอซาก้าและซาบีนได้รู้ว่าตอนนี้มีศัตรูได้บุกเข้ามาแล้ว พวกเขาจึงออกมารับมือกับฐานของมอร์แกน จนสุดท้ายพวกมันก็ถูกจัดการไปได้หมดทำให้อาโซก้ากับซาบีนครับจะต้องออกตามล่าฐานของพวกมอร์แกนที่อยู่บนดาวดวงนี้ ตัดภาพมาที่เฮล่า เธอนำยานอวกาศครับออกเดินทางไปพร้อมกับลูกชาย และในตอนนั้นคาสันก็ได้เข้าร่วมวงด้วย เพื่อที่ช่วยเฮล่าสืบหา และช่วยเหลืออาโซกาครับ ตัดภาพมาที่มอร์แกน เธอทำการใช้แผนที่ดวงดาวครับ เพื่อเปิดดูเส้นทางที่เดินทางไปยังพิกัดของกลุ่มดาวที่จอมพลทรอยู่ พร้อมกับส่งข้อมูลไปให้กับไซออนครับได้คำนวณเส้นทาง ทางด้านของอาโซกากับซาบีน พวกเธอนั้นเจอเข้ากับชินและมาล็อกที่ได้เข้ามาขวางเอาไว้ ก่อนที่การต่อสู้ครับจะได้เริ่มขึ้น ชินกับซาบีนได้ปะทะกันอีกครั้ง ส่วนทางด้านของอาโซกากับมาล็อกก็ได้เข้ามาต่อสู้กันครับ ทั้งสองนั้นใช้ lightsaber จู่โจมกัน การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ก่อนที่มาล็อกจะถูกฆ่าตายครับ ซาบีนก็บอกให้อาจารย์ไปเอาแผนที่มาให้ได้ ส่วนตัวเธอนั้นจะสู้กับชินเอง ทางด้านของมอร์แกน ตอนนี้เธอรอแค่เวลาให้ข้อมูลดาวน์โหลดเสร็จก็เท่านั้น ก่อนที่สั่งการให้เบลันครับ คุ้มกันแผนที่เอาไว้ และเมื่ออาโซกามาถึง เธอก็พบเข้ากับเบลัน ทั้งสองจึงเข้าต่อสู้กัน โดยที่เบลันนั้นจะต้องปกป้องแผนที่จากอาโซกา ดาบแสงของเจไดทั้งสองครับเข้าปะทะกันอีกครั้ง ตัดภาพมาที่ซินกับซาบีน หลังจากที่ซาบีนสู้ซินไม่ได้ครับ เธอพยายามใช้พลังจู่โจมซิน แต่ถ้าว่าพลังของเธอก็สู้ไม่ได้ และในตอนนั้นชินก็รู้ว่าซาบีนนั้นไม่มีพลัง เธอจึงใช้ระเบิดควันครับ เพื่อที่ไปช่วยอาจารย์ของเธอ ตัดภาพมาที่อาโซกาเธอได้เข้ามาถอดแผนที่ออกไปจากแท่นครับ หลังจากนั้นชินก็ได้ตามมาที่แท่นแผนที่ ก่อนที่อาโซกาจะใช้พลังผลักชินจนสลบไป เบลันที่เห็นแบบนั้นจึงเข้าไปจัดการกับอาโซกา อาโซกาที่รู้ว่าตอนนี้ซาบีนตามมาถึงที่นี่ เธอจึงสั่งให้ทำลายแผนที่ไปซะ เพื่อที่หยุดยั้งการตามหาจอมพลทอน ก่อนที่เบลันจะเข้ามาจัดการกับเธอครับ จนทำให้อาโซกานั้นตกจากหน้าผาไป เบลันจึงเข้าไปบอกกับซาบีนว่าเจ้าควรทำตามที่อาจารย์ของเจ้าบอก คือทำลายมันไปซะ แต่ทว่าซาบีนก็ไม่กล้าครับ เพราะว่าจะเป็นการปิดโอกาสที่เธอนั้นจะได้ตามหาเอสลา เบลันจึงพูดถึงเรื่องของครอบครัวซาบีนพร้อมกับบอกว่าเอสลาก็คือครอบครัวเดียวที่เธอเหลืออยู่ เพราะว่าในตอนนี้เป้าหมายของทั้งสองนั้นเหมือนกัน คือการตามหาบุคคลที่สูญหาย และเบลันก็ยังรับรองความปลอดภัยให้กับเธอทำให้ซาบีนนั้นยอมมอบแผนที่ให้กับเบลัน เพื่อที่ดาวน์โหลดข้อมูลให้เสร็จ หลังจากที่คำนวณเส้นทางเสร็จแล้ว มอร์แกนจึงสั่งการให้ไปรับเบลันกลับมา ตัดภาพมาที่ฮูแยงตอนนี้ครับ เขาสามารถซ่อมระบบสื่อสารได้แล้ว เขาจึงแจ้งเฮราว่าตอนนี้ยานของเรานั้นตกที่ดาวซีโทสพร้อมกับขอความช่วยเหลือ และในตอนนั้นครับ ยานของเฮราก็เดินทางมาถึงยังดาวซีโทสแล้ว หลังจากที่ดาวน์โหลดข้อมูลเส้นทางเสร็จแล้ว เบลันก็ทำลายแผนที่ทันทีครับ และในตอนนี้ยานไซออนก็พร้อมที่ออกเดินทางเข้าสู่ hyperspace แล้ว เบลันที่กลับขึ้นยานมาได้พร้อมกับตัวของซาบีน มอร์แกนจึงสั่งให้เปิดใช้ hyperdrive ครับ เพื่อที่เดินทางไปยังพิกัดของแผนที่ แกนพลังงานขนาดใหญ่ครับเริ่มทำงาน และพวกมันก็หนีไปได้ ตัดภาพไปที่ฮูแยงในตอนนี้เขาไม่สามารถติดต่อกับอาโซกาและซาบีนได้แล้ว ทางด้านของอาโซกาเธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตอนนี้อาจารย์ของเธออย่างอานาคินก็ปรากฏตัวขึ้น และเรื่องราวในตอนที่ 3 และ 4 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ